สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นการคูณเลขต่อเนื่องดูว่า ก็คือการคูณเลข สิบสามคูณสิบสาม แล้วก็คูณสิบสามต่อจะทำยังไง วิธีการคูณเลข เราเราก็มีหลายแบบมากเลยนะครับครูจะเขียนให้ดูก่อน ที่ครูใช้ปกติครูจะใช้แบบนี้นะครับ หน้าคูณ หนึ่งนี่คือแบบที่นี่ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ เอ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือว่าจะเอาตัวเลขที่ เราตั้งไว้ตัวเลขหนึ่งเราเอาตัวเลขไปวางไว้ด้านหลัง ก็ ครูจะคูณอย่างนี้ <coughs> เดี๋ยวนะคิดก่อน คูณด้วยเอาตัวท้ายคูณตัวหน้า หนึ่ง สอง ก็ สาม สี่ หนึ่งสอง สามสี่ มันคือขอให้ครบทุกกรณีก็พอ หรือว่าจะคูณแบบนี้ ตั้งตัวนี้เป็นตัวหลักแล้วตัวนี้ไปวางด้านหน้า คือตัวนี้ หนึ่งคูณ อย่างนี้ก็ได้หนึ่งคูณหนึ่ง หนึ่งคูณสาม สามคูณหนึ่ง สามคูณ สาม กูจะ เขียนหนึ่งสอง สามสี่มันจะได้แบบ คือจริงๆมันก็คือครบครบทุกแบบให้ครบทุกแบบ ใช่ไหมว่าจะเอาครบแบบไหนบ้าง เราจะมาลองคำนวณดู ว่าแบบไหนเหมาะที่สุดในการคูณต่อเนื่อง รู้สึก ลองดูนะสิบสามคูณสิบสาม ปกติเราจะรู้ว่าสิบสามคูณสิบสามเราจะทำคู่นี้ก่อน เลขสองตัวสิบสามมีสองหลักกับสองหลักรวมกันเป็นสี่หลัก กูจะเอาคำตอบไปตรงนี้นะครับ หนึ่งสองสามสี่นะ ไอ้นี้เราก็คูณเลย หนึ่งคูณ ครูใช้แบบแบบที่หนึ่งนะ หนึ่ง หน้าหนึ่งคูณหนึ่งได้ศูนย์หนึ่ง หนึ่งคูณสามได้ศูนย์ หนึ่งตัวหน้าคูณกับสามตัวหลัง คูณสามได้ศูนย์สามต่อไปสามคูณหนึ่งได้ศูนย์สาม สามคูณสามได้ศูนย์เก้า ครูมือครูมันชอบจิ้มหนึ่งร้อยหกสิบเก้าใช่ครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ต่อไปจะคูณสิบสาม อ่าเราตั้งหนึ่งร้อยหกสิบเก้าตรงนี้แล้วเราจะทำยังไงต่อ ถ้าครูมองหนึ่งสามไว้ตรงนี้หรือจะมองหนึ่งสามไว้ตรงนี้ดี เราครูจะเอาหนึ่งสามไว้ตรงด้านหน้าก่อน หนึ่งคูณหนึ่งได้ แล้วก่อนที่เราจะคูณเราจะตัดตัวเลขที่เราจะคูณนี้ทิ้งออกไปนะ หนึ่งคูณหนึ่งสามนะจำไว้หนึ่งคูณกับหนึ่งสาม หนึ่งคูณหนึ่งได้ศูนย์หนึ่ง หนึ่งคูณสามได้ศูนย์สามต่อไปนี่เหลือหก หนึ่งสามก็จะอยู่หน้าหน้าตัวที่มันคูณอยู่ เนี่ยหกอันนั้นหนึ่งสามหนึ่งสามอยู่หน้ามันนี่ มันอยู่กี่ตำแหน่งก็อยู่ติดกันคือคือใครคูณกับใครก็นี่สองตัวกับหนึ่งตัวนะเราคูณเอาหกคูณกับหนึ่งสามอ่ะ ตรงนี้สมมุติว่าเป็นเลขหนึ่งสามของนี้นะหกหนึ่งเอาลบไปก่อนหกหนึ่งศูนย์หก หกสามหนึ่งแปดตรงนี้ใส่หนึ่ง ใส่แปดต่อไปเป็นเก้าแล้วหนึ่งสามตรงนี้นะ อ่ะเราลบไปก่อนนะเก้าคูณหนึ่งได้ศูนย์เก้า เก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ด ตอบ สองหนึ่งเก้าเจ็ด นี่ครูคูณจากหลังมานะครูเปลี่ยนเป็นกรณีนี้แล้ว เนี่ย ครูเปลี่ยนเป็นกรณีคือเอาสิบสามวางไว้ด้านหน้า แล้วเอาจากหลังคูณหน้า หนึ่งคูณหนึ่งหนึ่งคูณสามแล้วสามคูณหนึ่งสามคูณ สาม เวลาเวลามีเลขอยู่แล้วอ่ะ กูจะแบบ มันมีเลขอยู่แล้วเราต้องเหมือนคิดว่าสิบสามอยู่ตรงนี้หรือสิบสามอยู่ตรงนี้ก็ได้ นี่แบบที่สอง อ่าลองดูร้อยหกสิบแบบที่สองนะร้อยหกสิบเก้าคูณสิบสามตรงนี้นะ เก้าคูณสิบสามกูสมมติว่าอยู่นี้ อ้าว จะเอาเอาตัวหลังคูณแล้วอันเนี้ยเก้าคูณหนึ่งเอาเก้าไปก่อนนะต้องปิดตรงนี้จำได้ว่าหนึ่งสามนะตรงนี้คือเก้านะเก้าคูณหนึ่งได้ เอาเก้าปิดไปก่อนเก้าคูณหนึ่งได้ศูนย์เก้า เก้าคูณสามได้สองเจ็ด สอง เจ็ดต่อไปมาถึงนี้นะตรงนี้ถือว่ามีหกหนึ่งสามตรงนี้ หกคูณหนึ่ง เอาปิดหกไปก่อนหกคูณหนึ่งได้ศูนย์หก หกคูณสามได้หนึ่งแปด สามสิบแปดโอเคสามสิบแปดต่อไป หนึ่งอยู่ตรงนี้นะคูณหนึ่งสามตรงนี้นะ หนึ่งคูณเอาปิดหนึ่งไปก่อนนะหนึ่งคูณหนึ่งได้ศูนย์หนึ่ง หนึ่งคูณสามได้ศูนย์สาม ตอบสองหนึ่งเก้าเจ็ด เหมือนกันแต่มันจะโยกไปทางซ้ายหรือโยกไปทางหลังหรือโยกไปทางหน้าก็แล้วแต่คำตอบจะเป็น ห้าตำแหน่งใช่ไหมหนึ่งหกเก้ามีสามตำแหน่งหนึ่งสามมีสองตำแหน่งมันก็จะเป็นห้าตำแหน่ง นี่ครับเขาเรียกคูณต่อเนื่อง คูณต่อเนื่องมันจะ ทำแบบวิธีนี้ถ้าวางไว้ด้านหลังก็เอาด้านหลังคูณตัวหน้าก่อนแล้วด้านหลังคูณตัวหลังแล้วด้านหน้าคูณตัวหน้าก่อนแล้วด้านหน้าค่อยคูณตัวหลัง แบบนี้ครูก็เลือกแบบนี้ คือขอให้มันครบทุกกรณีจริงๆมันจะเลือกแบบไหนก็ได้ที่เราถนัด ครูก็กลัวว่าสอนหลายแบบมันก็ทำให้เราเลือกหลายแบบแต่ว่า มันขึ้นอยู่ว่าเราถนัดแบบไหน แต่เขาชอบใช้แบบอืมเขาเห็นตัวเลขยังไงเขาก็เรียงแบบนั้นส่วนใหญ่เขาจะชอบเรียงแบบนี้หนึ่งหกเก้าอยู่ด้านหน้าหนึ่งสามด้านหลังก็เป็น ก็ต้องคูณจากหลังมาหน้านะเก้าคูณหนึ่ง เก้าคูณสาม หกคูณหนึ่ง หกคูณสามแล้วก็หนึ่งคูณหนึ่ง หนึ่งคูณสาม หมายถึงว่าจากหลังของเลขหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเนี่ยเก้าแล้วหกแล้วหนึ่งอย่างเงี้ยครับ โอเค ต่อไปเราลองดูสองห้าสามคูณสองห้าสามคูณสองห้าสามเดี๋ยวครูจะบอกอีก อีกแบบหนึ่งว่ามันมีลูกเล่นของ แต่ว่าครูไม่เห็นว่ามันพิเศษอะไรขึ้นนะเดี๋ยวลองดูกันนะอ่ะสองห้าสาม นี่ครูใช้จุดตรงนี้เป็นหลักสองห้าสาม เอ๊ะ ผมชอบบังตัวเองเหลือเกินนะสองห้าสามโอเค สองห้าสามเอาสองห้าสามตัวหนึ่งนี้ สองห้าสามนะสองห้าสาม ตรงนี้คือสองนี้คือห้าตรงนี้คือสามนะอ่ะ ครูชอบชอบไปอยู่ด้าน ไม่รู้นะครูชอบคูณด้านหน้า <laughs> ถือว่าสองห้าสามนี้อ่ะสองเอาปิดสองไปก่อนนะ สองคูณสองได้ศูนย์สี่สองคูณห้าได้ หนึ่งศูนย์ สองคูณสามได้ศูนย์หกศูนย์หก จำสองห้าสามไม่ได้ด้วยนะ ต่อไปห้าคูณกับสองห้าสาม สองห้าสามตรงนี้นะ ปิดห้าไปเลยนะห้าคูณสองได้หนึ่งศูนย์ห้าห้าได้สอง สองห้า ห้าสามได้หนึ่งห้า ต่อไปสาม สองห้าสามตรงนี้นะสองห้าสาม ไป สามคูณสองได้ ศูนย์หก สามคูณห้าได้หนึ่งห้า สามคูณสามได้ศูนย์เก้า จะได้เป็น หกสี่ศูนย์ศูนย์เก้า คูณสองห้าสามต่อไปนะ ครูจะเอาสองห้าสามไว้ตรงนี้สองห้าสามครูชอบวางด้านหน้านะ ไม่รู้วางด้านหน้าหรือด้านหลังจะวางด้านไหนก็ได้นะครับ ไม่รู้อะไรทำให้สับสนน้อยกว่ากัน หนึ่งสองสาม เรานับทีละสามเราจะรู้ไหมกันตรงสามหนึ่งสามสามหกเจ็ดแปด เนี่ยปุ๊บแสดงว่าถึงตรงนี้ สามหกเจ็ดแปดเริ่มตรงนี้อ่ะสองห้าสามเนี่ยทีละสามทีละสามแล้วอีกสอง อืมสองห้าสามเริ่มตรงนี้ จะทำยังไงดีอ่ะ ครูชอบวางด้านหน้านะครับ หก แล้วจะเอาสองห้าสามตรงนี้เอาสองคูณหกห้าคูณหกสามคูณหก ก็ได้ดีไหม สองห้าสามคูณหกสี่ศูนย์ศูนย์เก้า เอาไหมเอาไหม บางทีเราต้องจำสองห้าสามแล้วเราเห็นหก เราก็นึกว่าหกไหม หกนะสองห้าสามคูณหก สองสองคูณหกนะ สอง หกหนึ่งสองห้าหกสามศูนย์สามหกหนึ่งแปด ต่อไปนี่เห็นสี่ใช่ไหม สองห้าสามคูณสี่นะสองห้าสามคูณสี่ สองสี่ศูนย์แปด สองห้าหนึ่งศูนย์ สองสามศูนย์หก ต่อไปตรงนี้เป็นศูนย์ตรงนี้เป็นศูนย์ ตรงนี้เป็นเก้าด้านหน้านี้สองห้าสามนี้นะคูณเก้า สองเอาคูณสองคูณเก้านะห้าคูณเก้าแล้วก็สามคูณเก้านะ สองเก้าหนึ่งแปด ห้าเก้าสี่ห้า สามเก้าสิบแปดเอา ไป สามเก้ายี่สิบเจ็ดอ่ะตายแล้วต้องหยุดคูณผิด ตอบเท่าไหร่กันเนี่ย ตอบ หนึ่งหก ศูนย์ แปดแปดสองเจ็ดเจ็ด ผิดวันผิดนะครับ ผิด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 ดูว่าผิดตรงไหนนะครับ บางทีก็คิดผิดเอา หกสี่ศูนย์ศูนย์เก้าเอาใหม่ นี่แหละ หกอยู่ไหนหกสี่ศูนย์เก้าอ่ะ สองคูณหกหนึ่งสอง ห้าหกสามศูนย์ สามหกหนึ่ง หกสิบแปด ต่อไปสี่สองสี่ศูนย์แปด ห้าสี่สองศูนย์ สามสี่หนึ่งสอง ต่อไป ช่องนี้เป็นศูนย์ช่องนี้เป็นศูนย์ ช่องนี้เป็นสองห้าสามอ่ะ สองเก้าหนึ่งแปด ห้าเก้าสี่ห้า สี่ห้า สามเก้ายี่สิบเจ็ด ตอบหนึ่งหกหนึ่งเก้าสี่สองเจ็ดเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเก้าสี่สองเจ็ดเจ็ดอันนี้ถูกต้องนะครับ เมื่อกี้ครูบอกว่ามันมีอีกวิธีหนึ่ง มันก็จริงๆมันคือเหมือนกันนะแต่ว่าครูบอกให้ดูกัน หกสี่ศูนย์ศูนย์เก้า มีอีกวิธีหนึ่งที่เขาแบบ เหมือนแบบไม่ทำลายตัวเลขชุดเนี้ยเหมือนสองห้าสามนะ เขาก็จะคูณด้วย เขาเอาเหมือนหกสี่ศูนย์ศูนย์เก้าคูณด้วยสองห้าสอง แล้วก็ไม่ได้เวลาทำก็คือจะไม่ลบตัวเลขพวกนี้เวลาคูณ ก็เหมือนหกสี่ศูนย์ศูนย์เก้าคูณกับสองห้าสองบวกกับหกสี่ศูนย์ศูนย์เก้าที่มีอยู่แล้วก็เป็นหกสี่ศูนย์ศูนย์เก้าคูณกับสองห้าสามเอง เอาเราลองดู สองห้าสามเอาหกหนึ่ง คูณเปลี่ยนเป็นคูณด้วยสองห้าสองเดี๋ยวครูอธิบายใหม่ปึ๊บ ก็คือ หกสี่ศูนย์ศูนย์เก้าคูณด้วยสองห้าสอง บวกได้หกสี่ศูนย์ศูนย์เก้าที่มีอยู่แล้วจริงๆเราถือว่าหกสี่ศูนย์ศูนย์เก้านี้ไม่มีอยู่แล้วก็ได้นะแล้วเราเอาหกสี่ศูนย์เก้าคูณกับสองห้าสองแล้วก็ใส่คำตอบเสร็จแล้วก็บวกกับหกสี่ศูนย์ศูนย์เก้านี้ทีหลังใช่ไหมแต่เราใส่ไปเลยมีบางคนทำอย่างนี้ด้วยไม่อยากให้เลขหายบางคนก็ทำอย่างนี้เอา เอาหกครูเอาจาก หน้ามาหลังแล้วกันนะหกคูณสองหกคูณห้าแล้วก็หกคูณสอง จะ สองห้าสามจะลดเหลือสองห้าสองอ่ะหกสองสิบสองหกห้าสามสิบ หกสองสิบสอง ปกติหกนี้ต้องหายไปใช่ไหมแต่กูใส่ไปเลยหกสองสิบสองอ่าเห็นไหม ก็เหมือนมันเหมือนแบบ ไอเนี้ยคูณกันสองห้าสองต้องมีบวกของสี่ศูนย์ศูนย์เก้าไปเลยในตัว เพื่อแบบเลขนี้ยังอยู่ไงไม่ต้องปิดเลข ต่อไปสี่ สี่คูณสองได้ศูนย์แปด สี่คูณห้าได้สองศูนย์ สี่คูณสองได้ศูนย์แปด สี่นี่เคยมีศูนย์แปด ต่อไปศูนย์ศูนย์ไม่เอาเก้าเก้าสองหนึ่งแปด เก้าห้าสี่สิบห้า แล้วก็เก้าสองสิบแปด หนึ่งแล้วก็ใส่แปดเลย ตอบหนึ่งหกหนึ่งเก้าสี่ สอง เจ็ดเจ็ด ต่อไป เคยเห็นเด็กที่ไปแข่งซูเปอร์เทน ที่เขาคิดโหเขาคิดเร็วมากจนแบบ บอกตัวเลขคูณต่อเนื่องอย่างเงี้ยเอ๊ะทำยังไงนะเพราะว่า ก็เคยเห็นครั้งแรกตอนที่เขาคูณต่อเนื่องก็อยากรู้ว่าเขาทำยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำยังไง กูก็คิดว่าอ่ะลองทำดู เริ่มตรงจุดนี้เป็นจุดแรกนะสี่คูณห้าได้ยี่สิบ ต่อไปหก เราก็คิดเหมือนตรงนี้ ในหัวเขาอะเขาปิดเลขนี้แล้วก็ใส่หนึ่งสองเลย หัวเขาเหมือนหกคูณ หกคูณสองศูนย์ หรือว่าเขาคิดสองศูนย์คูณหกก็ไม่รู้ สองศูนย์คูณหก อ่ะอันนี้ยี่สิบนะสี่ห้ายี่สิบตรงนี้ทำไปแล้วอ่ะ คูณกับหก หกคูณสองแล้วก็เหมือนหกพุ่งไปตรงเนี้ยหกสอง หนึ่งสองเขาปิดตรงนี้ทิ้ง แล้วก็เขาคงจะเห็นเป็นร้อยยี่สิบเลย ใช่ไหมกูคิดว่าอย่างนั้น ต่อไปเขาก็เห็น หนึ่งเขาปิดตรงเจ็ดเขาปิดหนึ่งนี้ทิ้งมันรวมล่างเจ็ดคูณเจ็ดคูณหนึ่งแล้วก็เจ็ดคูณสองนะ เขาปิดเขาคงจะแบบเห็นปุ๊บเป็น ปิดปุ๊บเจ็ดนี่ก็เห็นเป็นหนึ่งสี่เลยชุบเจ็ดสองสิบสี่ใช่ ต่อไปคูณแปด เขาก็คงจะ จริงๆแปดอยู่ด้านหน้านะ ถ้าในความคิดของครูนะคือ แปดแปดหกสิบสี่เขาก็คงเห็นแปดตรงนี้ แปดแปด หกสิบสี่ แล้วก็แปดสี่ยี่แปดสี่สามสอง คงจะเห็นคงจะเห็นของเขาอ่ะ เขาก็คนเห็นหกเจ็ดสองศูนย์ก็ก็ เอาหก ปุ๊บของเขาเปลี่ยนเป็นห้าสิบสี่ เจ็ดเก้าหกสิบสามปุ๊บ หกสิบ สาม แล้วก็ สองเก้าสิบแปด ชุบ ก็ตอบ หกศูนย์สี่แปดศูนย์ แต่ว่าแบบนี้มันเหมือนแบบ มองเลขให้ ทะลุลงไปสลายลงไปเรื่อยๆย่อยๆลงไป ก็ไม่รู้เขาคิดอย่างนี้หรือเปล่า นะครับแต่ว่า แต่ถ้าให้ถูกหลักก็คือครูชอบคูณด้านหน้านะสี่คูณห้าได้ยี่สิบครูวางหกไว้ตรงนี้ หกคูณสองได้หนึ่งสอง ครูวางเจ็ดไว้ตรงนี้ เจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดคูณสองได้หนึ่งสี่ ครูวางแปดไว้ตรงนี้ แปดแปดหกสิบสี่ แปดสี่สามสิบสอง วางเก้าตรงนี้ เก้าหกห้าสิบสี่ เก้าเจ็ดหกสิบสาม เก้าสองหนึ่งแปด ตอบ หกศูนย์สี่แปดศูนย์ ครับ ก็ ลองไปฝึกว่าวิธีไหน จะวางตัวเลขด้านหน้าด้านหลังแล้วแต่กรณีเลยว่าคุณถนัดแบบไหน นะครับ ก็คือขอให้มันคูณให้ครบทุกกรณีก็พอ ว่าหน้าคูณหน้าหน้าคูณหลังหลังคูณหน้าหลังคูณหลังอะไรอย่างเงี้ยครับจะเริ่มตำแหน่งไหนก่อนก็ได้โอเค ลองพอแค่นี้ก่อนนะครับ